ก็ยินดีต้อนรับสู่ อี พี ที่สองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แม่วางนะครับผม เราก็ยังอยู่กันที่แม่วางเนาะวันนี้ เราก็มากันที่ปางช้างนะครับตะกี้นี้เราอยู่ตรงที่ท่าล่องแพละอยู่ร้านริมน้ำแล้ววันนี้มาที่ปางช้าง แล้ววันนี้นะครับก็มีของมาฝากน้องช้างด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีกล้วยนะครับผม อ่า มาเลยตอนนี้เดี๋ยวเรา ครับมีกล้วยหอมที่เหลือไว้วันนี้เอามาให้น้องช้างกันนะครับมากันเลยได้กินกล้วยมาแล้ว <laughs> นะครับผม โอเค เดี๋ยวนะครับผม นี่น้องอะไรเนี่ย วันนี้เอา วันนี้พอดีกล้วยนะครับกินเหลือไว้ก็เลยเอามาให้เนาะวันนี้เอามาให้น้องช้างนะครับผมอ่า น่ารัก มาตรงนี้ก่อน นะครับผม นี่เลย นะครับผม กล้วยก็เลยสามกัน ตรงนี้นะครับเราก็อยู่กันที่แม่วางนะครับใครที่มาเที่ยวแม่วางก็สามารถที่จะมาป้อน ก็มาป้อนอาหารช้างมาเยี่ยมหาน้องช้างกันได้นะครับตอนนี้ ก็มีกิจกรรมนะครับมีทั้งล่องแพ มาอาบน้ำให้ช้างนะครับผมตรงนี้ นี่ที่ด้านล่างนี่ก็จะเป็น ที่ท่าล่องแพนะครับตรงนี้ นะครับ นี่อันนี้ก็ ที่นั่นนี่ก็จะเห็นควานก็จะเอา พี่ควานก็เอาหญ้าให้ช้างอยู่นะครับตอนนี้ นี่ก็บรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับ <laughs> ครับแวะมาซื้อกล้วยนะมาซื้อกล้วยให้ช้างกันได้นะครับที่ตรงนี้ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ท่าล่องแพแม่วางปางช้างนะครับอันนี้เป็นปางของปางช้างภูตะวันนะครับ ครับให้แล้วครับ <laughs> อันนี้ก็พี่ควานนะครับผม
ซื้อได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ซื้ออันนี้ตะกร้าเท่าไหร่ครับ อ๋ออันนี้ตะกร้าละหกสิบบาทนะครับใครแวะมาก็มาเยี่ยมน้องช้างมาป้อนกล้วยให้น้องช้างกันนะครับราคาหกสิบบาทนะครับผม อยากจะทำกิจกรรมกับน้องช้างมาอาบน้ำให้ช้างกันได้นะที่นี่นะครับผมที่แม่วางนะครับผมใครแวะผ่านไปผ่านมานะครับ แหมน่ารักมากเลย ตัวนี้จะอย่างนี้
แตงโม
แตงโมเนาะอ่าน้องแตงโมนะครับ น้องแตงโมครับตัวไหน
มีแม่น้อย
แตงโมกับแม่น้อยอ่าแม่น้อยแล้วก็แตงโมนะครับผม นี่เดี๋ยวเราพากันไปดูนะครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะครับคนก็มาเล่นมาล่องแพที่แม่วางกันนะครับผมวันนี้ ช่วงนี้น้ำก็เริ่มแห้งกันแล้ว นี่ล่องแพแม่วางนะครับมีปางช้างนะครับที่นี่ มาชมกันได้นะครับมากินลมชมช้าง มาล่องมาเล่นล่องแพกันได้นะครับผมนี่อันนี้ก็น้องแตงโมเออแตงโม อ่าเสียงด้านล่างกันนี้กำลัง ล่องแพกำลังเล่นกันเลยนะครับผมนี้ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะอึมครึ้มหน่อยนะครับ โชคดีตรงนี้มีลมพัดนะครับ นี่ครับวันนี้ก็น้องแตงโมกับแม่น้อยนะครับ แน่ตรงนั้นก็มีอีกสองเชือกนะครับผมตรงนี้ โอ้คนเล่นน้ำกันนะครับผมช่วงนี้ก็หลบร้อนมาเล่นน้ำกัน ตรงนี้เลย <laughs> น้องแตงโม นี่ครับ อันนี้ก็ คนก็มาเที่ยวครับก็มาป้อนกับน้องช้างนะครับ <laughs>
แตงโมสวัสดีก่อน แตงโมสวัสดี
อ่าสวัสดีแตงโม <laughs> กด subscribe นะครับกดติดตามกันได้นะครับที่ช่อง ไอ ซี ซี เอ็น เอส Channel นะครับผมตอนนี้ ใครที่แวะผ่านไปนะครับผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาหาน้องช้างกันได้นะครับ หรือว่าตอนนี้จริงๆผมก็เป็นไกด์นะครับก็ถ้าสนใจอยากจะร่วมทริปเนาะมาอาบน้ำให้ช้างมาทำกิจกรรมกับช้างไปทำกิจกรรมกับช้าง ยินดีนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับ ติดต่อผมได้เลยศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า หก แปด แปด หกไกด์ไอซี่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวก็ช้างก็มาอยู่ตรงนี้ โอเค